รู้สึกผิดจิมมี่กานต์เปิดใจต้นสังกัดประกาศพักโปรเจกต์ซีรีส์ เรียกว่าทำเอาแฟนๆรู้สึกเสียใจกันอย่างยกใหญ่นะคะ หลังจากที่ทางต้นสังกัดอย่าง Mandee Work ได้โพสต์หนังสือแถลงการพักโปรเจกต์พี่เจษคนกลาง The Series ออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ หลังจากนักแสดงนำหลักอย่างจิมมี่กานต์กฤษณพันธ์ขอถอนตัวด้วยสาเหตุผลส่วนตัวทำให้แฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะล่าสุดจิมมี่กานต์กฤษณพันธ์ได้ออกมาเผยความรู้สึกเคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะว่าเป็นอีกวันที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตขอโทษทุกคนที่รออยู่ผมไม่สามารถทำได้ต่อไปอย่างสบายใจจริงๆทุกอย่างมันยากและหนักไปหมดเกินกว่าที่ผมจะรับได้แล้วความล้มเหลวในชีวิตและความรู้สึกผิดจะอยู่กับผมไปตลอดและมันน่าจะเป็นบทลงโทษที่ผมสมควรได้รับขอโทษพี่ออฟและทุกคนที่เกี่ยวข้องขอโทษครับซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มจิมมี่กันอย่างมากมายค่ะ